ครับ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแปลงเงินนะครับจาก US ดอลลาร์นะครับมาเป็นเงินบาทนะครับทำยังไงนะครับให้เรากดที่คำว่า wallet นะครับ เรามีนะครับ เหรียญต่างๆนะครับ นะครับ ผมก็ขอยกตัวอย่างเป็น USDT นะครับ วิธีการแปลงเลยนะครับ เรา เพื่อที่จะทำการถอนเป็นเงินบาทนะครับ เราต้องกดคลิกเข้าไปนะครับ <coughs> จากนั้นนะครับให้เรานะครับ ติ๊กเลือกเพื่อที่จะขายนะครับผม ราคาณปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกเป็น 100% เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับทำการขายนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ตกลงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ใน wallet ของเรานะครับ ก็จะเป็นเงินบาทแล้วนะครับผม นะครับ พอได้เงินบาทนะครับทำการถอนได้เลยนะครับผม คลิกคำว่าถอนนะครับ จากนั้นนะครับเลือกเป็นธนาคารของเรานะครับ แล้วก็เลือกเป็น Max ได้เลยนะครับ ต้องการถอนทั้งหมดก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ไปเอานะครับ Two Factor นะครับ รหัส Two Factor มาใส่นะครับผม รหัส Two Factor คืออะไรนะครับ นี่นะครับผมมาดูนะครับ นี่ครับผม Two Factor นะครับ แล้วก็ของ Bitkub นะครับ ผมก็คัดลอกไปนะครับ แล้วก็ไปวางใส่นะครับ จากนั้นนะครับก็กดนะครับ ยืนยันนะครับ ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยอดเงินก็จะเด้งเข้ามานะครับ รอดูนะครับ นี่นะครับผมมาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ยอดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีนะครับอีเมลนะครับ แจ้งมานะว่าเราได้ทำการถอน 11 เหรียญนะครับ แล้วก็ยอดเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ อ่ะโอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ